สวัสดีครับเพื่อนๆและก็ผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับช่อง X สระบุรีบารมีหลวงพ่อเดิมอีกเช่นเคยครับ ในการจัดทำวิดีโอก็อย่างที่เคยบอกนะครับ ก็คือเพื่อที่จะ <coughs> ต้องการเผยแพร่ วัตถุมงคลนะครับ เครื่องรางของขลัง ประเภทมีดหมอนะครับ ของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมจะ ได้มีโอกาสมาทำนะครับ วิดีโอ ประเภทมีดหมอของหลวงพ่อเดิมให้เพื่อนๆนะครับ และก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ กดติดตามนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง X สระบุรีบารมีหลวงพ่อเดิมไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีมีดหมอ ขนาดนะครับ ความยาว สิบสอง นิ้วเล่มนี้นะครับ จะมารีวิวนะครับ แล้วก็จะมาให้เพื่อนๆ แล้วก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านได้รับชม บารมีนะครับ แล้วก็ชมความสวยงาม ความ อ่อนช้อยของลายตอกนะครับ ของช่างแต่ละท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนที่เราไปชมความสวยงามนะครับ ของมีดด้ามนี้นะครับ ภายใน เรามาชมความสวยงามนะครับ และก็องค์ประกอบด้านนอกนะครับ จากมีดด้ามนี้กันก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ โอเคนะครับ อ่า เรามาเริ่มต้นนะครับ ดูนะครับ ตั้งแต่ ด้ามนะครับ ไปจน กันนะครับ แล้วก็ ตรงฝักมีด นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละจุดไปนะครับ ทีนี้ ให้ทุกท่านได้ ดูองค์ประกอบโดยรวมกันก่อนนะครับ ว่า มีความสวยงามแล้วก็สมบูรณ์ นะครับ แค่ขนาดไหนนะครับ นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ อ่านะครับ มีดด้ามนี้มีความยาวขนาดนะครับอ่ารวมฝักและด้ามก็อยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ เฉพาะใบ เจ็ด นิ้ว ทีนี้นะครับ เรามาดูที่ ตรงด้ามนะครับ มีดด้ามนี้เป็นด้ามงานะครับ ฝักไม้ ฝักเนี่ยจะเป็นฝักไม้คูนนะครับ จะฝักไม้คูนซึ่งจะ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝัก ไม้ ไม้พยุง ไม้มะค่าอะไรพวกนี้นะครับ แต่ด้ามนี้เจ้าของเดิมนะครับ เขา สั่งทำเป็นพิเศษก็คือให้ใช้ฝักไม้โคนนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ความสวยงามและก็ความเก่าความฉ่ำ ของตรงด้ามนะครับ เป็นงาด้ามนี้เป็นเป็นงานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูม นะครับอ่ะ ดูความเก่านะครับแล้วก็รอยแตกความฉ่ำของงาที่เก่า จะแตกโดยเป็นธรรมชาตินะครับแบบนี้ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้รับชมไปทีละจุดนะครับ จะได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ก็คือจะเป็นงานะครับ งาเก่าจะแตกลายแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติแล้วก็ สวยงามนะครับแล้วก็มีความเก่าความเข้มขัง ทีนี้มาดูตรงจุดที่เป็นแหวนนะครับตรงนี้ แหวนรัดกันตรงนี้จะเป็นนาคนะครับ ชัดไหมครับอ่า อ่านะครับแหวนรัดกันตรงนี้จะเป็นนาค ความเก่านะครับเห็นไหม นี้มาดูตรงเส้นลวดตรงนี้นะครับเรียกว่าแหม แหมรัดกันนะครับ เห็นไหมครับ จะมีความสวยงามนะครับแล้วก็อ่อนช้อย เรียงเส้นลวดเรียงได้สวยงามมากๆนะครับเป็นธรรมชาติแล้วก็ กันตรงนี้จะเป็นเงินนะครับ นี่ความสวยงามนะครับเป็นธรรมชาติเก่า ตรงนี้ก็เป็นเส้นจุดไข่ปลานะครับเป็นแหมรัดปอกตรงนี้ก็จะเป็น เส้นลวดที่ทำด้วยเงินนะครับ จุดไข่ปลาชัดเจนเห็นไหมครับ ความสวยงาม โอเคนะครับทีนี้เรามา ชมความสวยงามแล้วก็ลายตอกด้านในนะครับ มีดด้ามนี้นะครับเป็น ใบมีดลายน่องสิงห์นะครับ เป็นลายตอกของช่างฉิมสามร่องเลือดนะครับ เห็นไหมครับ ลายตอกจะลึกแล้วก็สนิมนะครับขม มีความสวยงามเป็นโดดเด่นเป็นธรรมชาติชัดเจนมากๆนะครับ เป็นใบ สามร่องเลือดนะครับแบบนี้ ลายตอกจะชัดเจนและคมลึกมากๆนะครับสวยงามเป็นธรรมชาติ สันจะหนานะครับ สันจะหนา นะครับ อีกด้านหนึ่งก็ นะครับ นี่ให้ชมอีกด้านหนึ่งตรงกันนะครับจะแห้ง จะแห้งมากๆนะครับเห็นไหมครับ จะ โยกแล้วจะไม่ไม่มีคอนนะครับมีดเล่มนี้แน่นนะครับเข้าฝักแน่นๆมากๆเข้าด้ามนะเข้ากันแน่นๆนะครับ นี่มาดูนะครับรอยตอกนะครับ เป็นฝีมือของช่างฉิมนะครับ เป็นลายน่องสิง ใบสามร่องเลือด นะครับดูความสวยงาม ให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ ดูจำลายตอกอะไรต่างๆนะครับ ว่าเป็นฝีมือช่างอะไรลายตอกแบบไหนนะครับถ้าเราจำพวกลายตอกแล้วก็จำฝีมือช่างได้ชัดเจนเนี่ยเราก็จะ แยกได้นะครับว่ามีดด้ามนี้เป็น มีดของช่างอะไรนะครับยุคไหนนะครับ แล้วเราก็จะรู้เลยนะว่า มีดด้ามนี้เก่าถึงยุคนะครับ อ่านะครับนี่คือความสวยงาม โอเคถือว่ามีดเล่มนี้สวยงามแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะครับ โอเคนะครับอ่า สำหรับวันนี้นะครับผมก็ มีมาให้ชมนะครับ เล่มนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะวิดีโอถัดไปผมก็จะมี มีดหมอหลวงพ่อเดิมอีกลวดลายอื่นๆนะครับเป็น แบบอื่นๆมาให้เพื่อนๆนะครับผู้ฟังผู้ชมผู้ฟังทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ